ฮ็ดหยังอีกน้อ เฮ็ดหยังอีกน้อหลานข่อย
ป้าละอ่อนตู้เย็นยันจุ
เป็นหยังลูก อิหยังเกาะ
ขนมร้อน
ขนม <laughs> ยายก็ซื้อไว้ให้อีหล่าสองคนกินเด้ ขอบคุณค่ะหรือยังคะ เดี๋ยวขอบคุณดีๆ ขอบคุณสวยๆ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย สมาแจกินเป็นทั้งเอื้อยทั้งน้องเถอะเนาะ
อันเก่าอันเดิม นี่ กินไปแล้วอันห่อหนึ่ง
กินไปแล้วอันหนึ่ง ปะติโต
ไอ้ขนมก็กินแล้ว มันขึ้นเฮียนกันเด้อ
เอ้า กินอิ่มแล้วสิมาลาเมือบัดนี้ คือว่าสิมาอยู่เป็นหมู่หม่ามี้ ฮะ ยายก็สิอยู่ผู้เดียวตัวบัดนี้
บ่มีหมู่เนาะ
บ่เชื่อดอก เธอมาเพราะว่าเธอกินขนมอิ่มแล้ว แล้วก็เธอมาเพราะว่าเธอมาเปลี่ยนรหัสโทรศัพท์ สมใจแล้วเธอก็สิหนี แม่นบ่ นำทันโพด ภาษาหลานซื่อๆ มันยังสินำบ่ทัน <laughs> มิลิน ว่าเธอสิแม่นสูเก่งทั้งเอื้อยทั้งน้องเนาะ <laughs> มาในรูปแบบเดียวกัน หลานน้อยเสร็จแล้วก็เหลือหลานใหญ่ โอ้ เหลือน้องใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เพิ่นแม่นมักแก้ว นี่หลานน้อยสองคนมันขนมนมเนย อันนี้โทรมาถามหาแต่แก้ว ย่าปานมากินหยัง
กินข้าว
กินข้าว
อยากได้ชุดสวยๆ ก็บ่มีใส่ บ่คืออยู่กับแม่ตู่
แม่ แม่บุญธรรม
จ้ะ จับจังหวะพร้อม เว้าจังซี่ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้กะใจเดียวนะ เอาแค่นี้ก่อน เอาอีหล่าจำได้ก่อน เว้าจังซี่เด้อ เว้าจังซี่ดูเคาะจังหวะไปนำ เว้าจังซี่ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้กะใจเดียวนะ นี่ล่ะ ส่ำนี้ ไปผู้ชายสิเว้า อ้ายกะฮักจริง อีหล่าตอบ ไปฮักคนอื่นดีกว่า ไปฮักคนอื่นดีกว่า เอาคือสะอึก เอาไหม
กินน่ะ
เอาไหม ไปฮัก
มันกินเร็วจัง อ่ะ สู้ๆ ค่ะ มิลินหน่อยสู้ๆ ตอนนี้ย่าปานกำลังฝึกให้มิลินร้องเพลงนะคะ
เอาน้ำกวน ให้รู้จักกินแล้วบ่
ปล่อยลมหายใจ ให้รู้จักผ่อนเสียงสูงเน้นนะคะ
เอาลมเดียว เอาลมเดียว เว้าจังซี่ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป นี่คือหนึ่งลม เอาไหม เว้าจังซี่ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป อีกหนึ่งลมมานี่ ถึงสามีสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้กะใจเดียวนะ เออ
เออ เก่งแต่ว่า
อ้ายกะฮักจริง เอาอีหล่าไป ไปหาคนอื่นดีกว่า พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ อีหล่าต่อไป ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย เอา ก็ลองมา ก็ลองมา ถ้าพี่อยากตาย อย่ายกเสียงทีละลูก คำว่าตายต้องลงต่ำ ก็ลองมาถ้าพี่ พี่สูง ตายนี่ต่ำ ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย เออ หันหลัง บ่แม่นตาย
ตาย
ตาย บ่ได้ ย่ากินอิ่มบ่เนาะเขา ย่าตู่มาสอนต่อแหม ข้อยกินข้าวอยู่ หลานกำลังม่วน
มันสิเสียงจางที่ยาย เดี๋ยวยาย ถ้ายายสอน ยายตู่สอน ยายตู่ต้องเอาน้ำปลามาตั้งไว้
ยายตู่ต้องสอนแอคติ้ง คนเฮามันได้
สอนการแสดงได้อยู่ ยายตู่นี่
เจ๊ขอ
ดีใจ อ่ะ ยิ้มสวย
มุมกล้อง มุมกล้องค่อยไม่ได้
โมโห
อุ้ย
ร้องไห้
เอาไห้ก็ยิ้ม
ร้องไห้ห้ามยิ้ม ร้องไห้ เปลี่ยนอารมณ์ สาม สี่ ร้องไห้ พี่บ้า
เอาบ่เป็นเปลี่ยน
ว่าใบยังไงจะมาสู่
นี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
หัวใจไม่แพ้หรอกนะ อ้ายก็ฮักจริง
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ ปล้ำดีไหมล่ะ จักรแลนเอ้ย
อยากไปตลาดมันจะค่ำ
เนี่ย
อยากไปตลาด
ตลาดเขาหกก็จัดของลูก เดี๋ยวค่อยไป คือหรือไม่คือ